สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกแฟนเพจของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้เจอกับเป้อีกแล้วนะคะ เจอกันที่ไลฟ์สดนะคะ วันนี้เป้ไลฟ์สดอยู่สาขาบ่อวินปลวกแดงนะคะ วันนี้เป้มีกระบะนะคะ มานำเสนอ สาม คัน เป็นกระบะผ่อนยาวๆ แปดสิบสี่ งวดกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ เป็นรถตลาดนะคะ แล้วก็ผ่อน แปดสิบสี่ งวด ถามว่าผ่อนแพงไหมไม่แพงนะคะ เดี๋ยวเป้พาชมนะคะวันนี้นะ เดี๋ยวเป้ขอฝากช่องทางการติดต่อหน่อยนะคะ สายด่วนนะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ ไอ ดี Line S I S I N C H A I ตามด้วยเลขหนึ่งนะคะ หรือว่าใครอยากสแกน คิว อาร์ code ก็ได้นะ สามารถสแกน คิว อาร์ code ได้เลย เพราะว่ารถของเราเข้าใหม่ทุกวัน เรายิงไลน์แอดทุกวันนะคะ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะเป้ขอฝากเว็บไซต์หลาย ๆ เว็บไซต์หน่อยนะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ตอนนี้ไม่ได้ว่ามีติดต่อแค่ Facebook นะคะ เรามี ไลน์ แอด YouTube Instagram แล้วก็ ดับเบิลยู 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 รถสินชัยนะคะ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ให้หน่อยนะ แล้วก็จะมีพี่ๆฝ่ายขายนะคะทำคลิปรถนะคะ เป็นคันๆไปนะคะ ไม่ว่าจะห้องเครื่อง ฝาท้ายกระกระโปรงหน้าหรือว่าภายในแล้วก็รอบตัวรถยางยี่ห้ออะไรปีอะไรนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะสำหรับสินชัยเนาะเดี๋ยวไปดูรถคันแรกกันเลยนะคะ คันแรกนะคะจะเป็น Toyota Hilux Revo นะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบหก นะคะสำหรับ Revo Single Cab นะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบหก ขนาดเครื่องยนต์นะคะ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ ตัวนี้นี่เลยคือยางเขาใหม่มากนะคะ ยางของเขาเป็นปี สิบแปด นะคะ ตัวนี้แม็กขอบ สิบห้า นะคะ คือแบบดูดอกยางของเขาดอกดอกยางยังแบบเยอะเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ แล้วยางของเขานี่เลยนะคะ ลึกมากนะคะสำหรับรีโวตัวนี้นะ ขนาดเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี เป็นตัว J นะคะ ตัวนี้ Smart Cab เอ้ยไม่ใช่ Single Cab นะคะ โทษทีนะคะ คันนี้เป็น Single Cab นะคะ ใครกำลังมองหารถหัวเดียวนะคะ เป้แนะนำตัวนี้ได้เลยนะคะ ราคาไม่แรงนะคะ เดี๋ยวไปเปิดราคากันนะ นี่เลยรีโวเขาก็จะมาพร้อมกับไฟเบรกนะคะ ไฟเบรกข้างหลังนะคะ ตรงนี้นะ เป็นโลโก้ของเขาเลยนะคะ Toyota Hilux Revo นะคะสำหรับ Revo คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ เดี๋ยวไปชมออปชั่นภายในของเขานะ วันนี้เป้อาจจะไลฟ์เช้าไปหน่อยนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะ หรือว่าเข้าไปดูคลิปย้อนหลังของเราใน YouTube ก็ได้นะ YouTube สินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ คันนี้เขาก็จะมาพร้อมกับพวงมาลัยหนังสี่ก้านนะคะ คือพวงมาลัยใหม่ๆเลยนะ เบรก เอ บี เอส นะคะ แอร์แบ็กคู่หน้าทั้งหมดสามใบ คนขับหนึ่งใบ แล้วก็ผู้โดยสารหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ใต้พวงมาลัยอีกหนึ่งใบนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นหน้าจอดิจิตอลแล้วนะคะ สามารถรองรับบลูทูธ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ คอนโซลปรับแอร์นะคะ แล้วก็ที่จุดบุหรี่นะคะ นี่เลยลูกค้าเห็นไหมเนาะเห็นอยู่เนาะ มาพร้อมกับนาฬิกาดิจิตอลนะคะ ตัวนี้ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะ เบาะของเขาก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ เกียร์ manual นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ราคา หน้าป้ายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ ตัวนี้ถ้าไลฟ์สดนี้นะคะ เอาไปราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ สามแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะสำหรับรีโวตัวนี้นะ ใครอยากได้ราคานี้แคปรูปแคปหน้าจอทัก inbox เพจได้เลยนะคะ หรือว่าฝากเบอร์โทรให้เราติดต่อ slash ด้วยจังหวัดที่ท่านอยู่ได้เลยนะคะ ไปขอฝากรีโวคันนี้ไว้หน่อยนะ เดี๋ยวคันต่อไปนะคะ คันต่อไปก็จะเป็นรถตลาดเหมือนกันนะคะ เป็น Isuzu D-Max นะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบสอง นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เป็นตัวยกสูงนะคะ ตัวนี้ Smart Cab เนาะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ สีน้ำตาลสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ คันนี้จะเป็นยางยี่ห้อของ Maxxis นะคะ สำหรับตัวนี้นะ คือดอกยางเขาแบบเนี่ยลูกค้าดูดอกยางได้เลยเนาะ วันนี้ก็อากาศดีหน่อยนะคะ สาขาบ่อวินปลวกแดงนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถเราได้เลยนะ เปิดบริการทุกวันนะคะ ทั้งสามสาขาของเราไม่ว่าจะเป็นสาขากรุงเทพขอนแก่นระยองเนาะ สามารถเข้าไปชมรถที่โชว์รูมเราได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Z นะคะ Isuzu D-Max ปี สองพันสิบสอง ขนาดเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Z นะ เดี๋ยวเป้พาชมออปชั่นภายในของเขานะคะ ภายในของเขาก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ ตัวนี้เบาะผ้าทั้งคันเลยนะคะ วิทยุของเขานะคะจะเป็นวิทยุ <coughs> ดิจิตอลแล้วเนาะ แล้วก็จะเชื่อมต่อบลูทูธได้ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ ตัวนี้นี่เลยเดี๋ยวเป้แพนดู ให้ดูรอบๆนะคะ คันนี้ของเขาจะเป็น smart cab นะคะ สามารถเปิด cab ได้แล้ว คือแบบกว้างขวางสะดวกสบายมากนะคะ ใครอยากดูรถละเอียดกว่านี้นะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ที่ YouTube สินชัยได้เลยนะคะ เราไลฟ์สดเป็นคันๆไปนะคะ ไม่ว่าจะรอยเมคอาร์คหรือว่าห้องเครื่องนะคะน็อตตัวไหนมีแกะไหมนะคะ สามารถเข้าไปชมได้เลยนะคะ เป้ทำรถเป็นคันๆไว้แล้วนะ อยากได้คันไหนก็ไปติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเนาะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย รถที่ติดตลาดตอนนี้ Isuzu D-Max ปี สองพันสิบสอง ขนาดเครื่องยนต์นะคะ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ สำหรับ D-Max คันนี้นะ เดี๋ยวเป้ไปคันต่อไปนะคะ คันต่อไป วีโก้ดีกว่า นี่อันนี้ก็รีโวเหมือนกันนะคะรีโวสำหรับรถวัยรุ่นเลยนะคะ แต่งมาให้ครบแล้วนะคะ ถ้าอยากดูคอมเมนต์มานะ เดี๋ยวเป้พาชมนะคะ คันนี้จะเป็น Toyota Vigo นะคะ ปี สองพันเก้า นะคะ ตัวนี้ปี สองพันเก้า นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะคะ เป็นเครื่องดีเซลนะคะสำหรับ Toyota Hilux Vigo ตัวนี้นะ สีขาวนะคะ ถึงเขาจะเป็นตัวเตี้ยแต่เขามาครบเลยนะกัน บันไดข้างกับกันชนหลังนะคะ ตัวนี้เป็นตัว J นะคะสำหรับ Vigo ปี สองพันเก้า ขนาดเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เป็น Extra Cab นะคะ ตัวนี้ ภายในของเขาก็จะเป็นเบาะผ้าทั้งคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะวิทยุ เอฟ เอ็ม นะคะ สามารถใช้งานได้ปกติแอร์ก็เย็นฉ่ำเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะคะ manual ห้า speed นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ ผ่อนประมาณเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทนะคะ ตัวนี้ใครหารถผ่อนเบาๆอยู่นะคะ เป้แนะนำได้เลยนะคะ เราไม่ได้มีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะคะ คุณลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามเราก่อนสายด่วนของเรานะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ S I S I N C H A I เติมด้วยเลขหนึ่งนะคะ สินชัยหนึ่ง สาขาบ่อวินปลวกแดงนะคะ คุณลูกค้าสะดวกสาขาไหนก็เรียนเชิญสาขานั้นได้เลยนะคะ สาขาของเรามีทั้งหมด สาม สาขาไม่ว่าจะเป็นสาขากรุงเทพตั้งอยู่บนถนนกาลปะพฤกษ์นะคะ ช่วงตลาดน้ำสำเพ็งสองนะคะ ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด แปด นะคะ สามารถโทรเข้าหาสาขากรุงเทพได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาขอนแก่น สาขาขอนแก่นอยู่บ้านเป็ดนะคะ ถนนมาริวันนะคะ แล้วก็สาขาที่เป้ไลฟ์อยู่เป็นสาขาบ่อวินปลวกแดงนะคะ ตั้งอยู่ข้างวัดมาบยางพรนะคะ คุณลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถที่โชว์รูมเราได้เลยนะคะ ไม่มั่นใจรถสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ สามารถพาช่างเข้ามาชมรถเข้ามา test รถเราได้นะคะ เรายินดีนะคะ วันนี้เป้ไปแล้วนะ เดี๋ยวครั้งหน้าเป้จะนำรถสวยๆ มารีวิวให้คุณลูกค้าดูอีกนะคะ อยากดูรถเป็นคันๆไปนะคะ เป้ขอฝากช่องทาง YouTube หน่อยนะคะ YouTube สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ ลูกค้าสามารถเข้าไปชมรถเป็นคันๆได้เลยนะคะ รอยเมคอาร์ต ไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องน็อตมีขยับไหมแผ่นเพจเปลี่ยนมาหรือเปล่านะคะ คุณลูกค้าเข้าไปติดตามกันนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ